ค่ะวันนี้ก็จะสอนตีสเกลขั้นพื้นฐานนะคะ แบบแรกเริ่มเลยสำหรับคนที่ยังไม่เป็นเลยนะคะ เราก็เลือกแบบมาเนาะวันนี้ครูเลือกแบบง่าย ๆเลยนะคะ ตีช่องตารางเลยนะคะ อันนี้ครูแบ่งเป็น2ส่วนนะคะ ทั้งหมดก็4ส่วนนั่นเอง จากนั้นนะคะ เตรียมวัสดุอุปกรณ์ให้พร้อมเลย กระดาษ นะคะ เตรียมให้พร้อมจะใช้ขนาดไหนนะคะ วันนี้ครูใช้กระดาษขนาด A4 นะคะ เท่าแบบเลย แล้วก็ดินสอ ยางลบและไม้บรรทัดนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็มาวัดตารางนะคะ ให้ได้4ส่วนเหมือนในแบบนะคะ2ช่อง4ส่วนนะคะ อันนี้จะเป็นตารางที่ไม่ละเอียดมากนะคะ เพื่อให้ ฝึกนะคะการตีสเกลนะคะ จากนั้นเขียนเลขกำกับนะคะ เวลาวาดนะคะ เราก็ดูจากแบบนะคะว่า ส่วนเว้าส่วนโค้งนะคะ ถึงช่วงไหนกลางช่องสี่เหลี่ยมที่เราตีไว้ไหมถึงขอบตารางไหมเส้นนี้ถึงตรงไหนนะคะ เวลาเสร็จก็จะได้ประมาณนี้เลย ไม่ยากใช่ไหมคะการตีสเกลมาฝึกกันนะคะ